สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอประจำเดือนสิงหาคมของคนที่ทำนายสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ องค์เทพประจำเดือนสิงหาคมสำหรับคนวันพฤหัสบดีองค์พระนารายณ์ค่ะ พระองค์คือผู้สร้าง พระองค์คือทุกสรรพสิ่ง พระองค์คือเจ้าขุมทรัพย์แห่งจักรวาล โอมนโมนารายนายะ โอมนโมนารายนายะ นี่คือบทสวดขององค์พระนารายณ์ ขอทรัพย์ ขอเงิน ขอโชค ขอลาภ พระองค์คือผู้เฝ้าขุมทรัพย์แห่งจักรวาล คือผู้มั่งคั่ง คือผู้ร่ำรวย ขอพรจากพระองค์นะคะ แล้วคุณจะได้โชคลาภเงินทองก้อนใหญ่ความเป็นเศรษฐีค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายคนที่เกิดวันพฤหัสบดี มาดูกันนะคะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค บุญบารมีที่คุณสะสมไว้มาเนิ่นนาน ในช่วงระยะเวลานี้ ผลนั้นกำลังออกดอกออกผล โชคลาภเงินทองก้อนใหญ่จะมีเข้ามาค่ะ คุณจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ อย่างที่มหาเดวีบอกไว้ค่ะ ไพ่สองใบนี้มาคู่กัน นั่นก็แสดงว่าบุญบารมีที่คุณสะสมไว้มาตลอดไม่ว่าจะเป็นภพชาตินี้ภพชาติที่แล้ว จะส่งผลให้คุณในช่วงเดือนนี้ค่ะ จะได้เงินก้อนใหญ่จากโชคจากลาภค่ะ แต่ให้ระมัดระวัง สิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี คนไม่ดี จะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวคุณค่ะ มีคำนี้ค่ะ มารไม่มีบารมีไม่เกิด บางครั้งเรากำลังจะได้สิ่งที่ดีๆ มักจะมีมารมาขวางค่ะ เคล็ดลับ อย่าพูดในสิ่งที่ปรารถนาให้อะไรที่เราไม่ไม่เห็นไม่ได้ยิน เพราะบางครั้ง bad eye มันมีอะไรก็ตามที่คอยจ้องเราอยู่ เพื่อให้สิ่งที่เราปรารถนานั้นไม่เป็นจริง มันคือมาร มันคือเดวิล มันคือสิ่งชั่วร้ายค่ะ เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสบดีจะมีโชคดีมากๆ แต่จะมีสิ่งมาขัดขวางค่ะ ขอพรจากองค์พระนารายณ์เพื่อทำลายหมู่มารค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน King Pentacle ราชาเงิน ราชาแห่งเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ ระมัดระวังบุคคลบุคลิกลักษณะสูง ขาว หุ่นใหญ่ คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วนำอุปสรรคปัญหามาให้ค่ะ ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ อย่าลืมใบนี้เป็น เอ่อเหมือนกับคนที่ไม่ดีหรืออะไรที่มาเป็นอุปสรรคกับความสำเร็จของคุณค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนสิงหาคม ภาพไพ่องค์เทพประจำวันพฤหัส องค์พระนารายณ์ขอพรจากพระองค์ การเงินก้อนใหญ่จะเข้ามาในมือ การงานแม้จะมีอุปสรรคแต่จะผ่านพ้นไปได้ โชคลาภการเงินเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เพียงระมัดระวังอย่างเดียว ระมัดระวังสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้ายมารร้าย แก้เคล็ดโดยการบูชาองค์พระนารายณ์เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีมารร้ายออกไป แล้วโชคก้อนใหญ่จะเป็นของคุณค่ะ